ดนตรีคลาสสิก ในศตวรรษที่ ยี่สิบ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อย จนถึงปัจจุบัน ศตวรรษที่ ยี่สิบ กล่าวได้ว่าเป็นยุคที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมาก เทคโนโลยีเจริญรุดหน้า การสื่อสารคมนาคมที่สะดวกขึ้น และทำให้วิถีชีวิตของคนเปลี่ยนไป วัฒนธรรมเกิดการผสมผสานกลมกลืน หรือพัฒนาที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมโลกที่เกิดขึ้นด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้วงดนตรีเปลี่ยนแปลงไปมาก ในเรื่องของกระบวนการผลิตและรับรู้ดนตรี ส่งผลต่อดนตรีเช่นกัน และส่งผลต่อมาในความคิดสร้างสรรค์ทางด้านดนตรี ทำให้ผลงานประพันธ์ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ นี้ มีรูปแบบลักษณะต่างกันไปจากยุค อิมเพรสชันนิสต์ ผู้ประพันธ์เพลง เริ่มคิดสร้างสรรค์ตามความต้องการของตัวเองมากขึ้น ไม่ยึดติดกับแบบแผนประเพณีมากดังแต่ก่อนเนื่องจากรับรู้เรื่องราว ซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการประพันธ์เพลง ให้กว้างขึ้น มีการทดลองสิ่งใหม่ๆในการประพันธ์เพลง ที่นอกเหนือจากกฎเกณฑ์ทั้งปวงที่เคยมีมา ในขณะเดียวกันที่ผู้ประพันธ์เพลงบางท่าน โหยหา หันกลับไปสู่วิถีแห่งการประพันธ์เพลงในยุคคลาสสิก หรือโรแมนติก ซึ่งสังคมหรือผู้ฟังเปิดกว้างขึ้นให้กับผู้ประพันธ์เพลง ได้คิดได้ทำอย่างเต็มที่ขอให้เสนอผลงานที่แฝงด้วยความคิด มีจินตนาการที่น่าสนใจหรือน่าชื่นชมเท่านั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ดนตรีในศตวรรษที่ ยี่สิบ มีลักษณะเฉพาะแตกต่างจากยุคก่อนๆ ลักษณะทั่วไปที่สำคัญประการหนึ่งคือ มีความหลากหลายทางด้านดนตรีที่ผู้ประพันธ์เพลงสามารถนำเสนอได้อิสระและเสรี ไม่มีแนวทางใดเพียงแนวทางเดียวสำหรับการประพันธ์เพลงดังเช่นดนตรีในยุคที่ผ่านมา ทำให้เกิดลักษณะเฉพาะทางด้านดนตรีในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ ขึ้น ที่สำคัญคือ หนึ่ง เสียงต่างๆสามารถนำมาใช้เป็นเครื่องดนตรีได้ทั้งหมด ซึ่งแตกต่างไปจากยุคก่อนๆ จึงเกิดดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องดนตรีตามแบบแผนเท่านั้น นอกจากนี้เสียงต่างๆที่ไม่ใช่ดนตรี สามารถนำมาสร้างสรรค์งานดนตรีได้เช่นกัน เช่น เสียงต่างๆในธรรมชาติเสียงต่างๆที่มนุษย์ไม่ได้ตั้งใจทำขึ้น ล้วนแล้วแต่นำมาสร้างสรรค์ทางด้านงานดนตรีได้อย่างไร้ขอบเขต สอง รูปพันธ์ดนตรีแบบโบราณกลับมามีบทบาทคือ การสอดทำนองที่ไม่ใช่รูปพันธ์แบบที่ใส่เสียงประสานดังที่เป็นสิ่งที่นิยมในยุคคลาสสิกและโรแมนติกเท่านั้น สาม จังหวะเป็นสิ่งที่ทำให้พัฒนาสร้างงานอย่างมาก ทำให้กลายเป็นองค์ประกอบดนตรีที่โดดเด่นไม่แพ้ทำนอง ซึ่งเป็นองค์ประกอบดนตรีที่ทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมามักจะเป็นจุดเด่นของบทเพลงเสมอ บทเพลงในยุคนี้จึงทำให้ผู้ฟังไม่คาดคิดว่าจะได้ฟังเพลงบางสิ่งบางอย่างในบทเพลงที่มีจังหวะเป็นจุดเน้น มิใช่ทำนองอีกต่อไป สี่ ทำนองอาจจะยังเป็นสิ่งที่สวยงามมาตั้งแต่ก่อน หรือเป็นเพียงองค์ประกอบเล็กๆที่ไม่สำคัญ เนื่องจากมีองค์ประกอบอื่นที่ผู้ประพันธ์เพลงต้องการเน้นมากกว่า ได้จังหวะหรือเสียงแปลกๆเป็นต้น ห้า การประสานเสียงมีความหลากหลายมากขึ้น ซึ่งเป็นแนวคิดที่พัฒนามาจากยุคอิมเพรสชันนิสต์ รูปลักษณะของการประสานเสียง เน้นการผสมผสานเสียงที่ระคายหู ไม่นุ่มนวล ไม่กลมกลืนเหมือนดังยุคคลาสสิก ที่มีการใช้บันไดเสียง ขั้นคู่เสียงที่เล็กกว่าครึ่งเสียง ซึ่งเป็นมาตรฐานของดนตรีตะวันตกมานานแสนนาน แนวคิดนี้ได้มาจากดนตรีของบางชนชาติ ที่มีระบบการจัดการเสียงแบบนี้อยู่แล้ว เช่น ดนตรีกรีกและอียิปต์เป็นต้น หก รูปแบบที่ใช้ในการประพันธ์เพลงมีหลากหลายมาก ไม่จำกัดเฉพาะรูปแบบเดิมๆ ที่มีการพัฒนามาเป็นพันปีอีกต่อไป สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ดนตรีในศตวรรษที่ ยี่สิบ มีหลากหลายรูปลักษณะ ได้แก่ ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ ดนตรีทดลอง ดนตรีโรแมนติกยุคใหม่ ดนตรีคลาสสิกใหม่ เป็นต้น ซึ่งดนตรีเหล่านี้ทำให้ผู้ฟังสามารถเลือกฟังเลือกรับรู้ตามความสนใจ ความต้องการ เพื่อให้เกิดสุนทรียะ ชื่นชม ดูดดื่ม สิ่งเหล่านี้เป็นกฎเกณฑ์ใหม่ที่เกิดขึ้น กลายเป็นดนตรีศตวรรษที่ ยี่สิบ ผู้ประพันธ์เพลงที่น่าสนใจในยุคนี้มีจำนวนมาก เนื่องจากแนวการประพันธ์มีหลากหลายมากมาย ที่น่ารู้จักได้แก่ โชนเบิร์ก บาตอง โคได สตาวิสกี้ เกิร์ชวิน และกลาส เป็นต้น นี่คือดนตรีในศตวรรษที่ ยี่สิบ บรรยายโดย วัลลภ งามโคกกลาง